Honda recall รถจำนวน 2 ล้านคันในอเมริกาเหนือ โดยเป็นรถยนต์รุ่นปี 2022 ถึง 2025 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวจากทาง Reuters นะครับ ซึ่งได้รายงานว่าเมื่อวันพุธที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Honda ได้เรียกคืนรถยนต์จำนวน 2 ล้านคันในอเมริกาเหนือ สืบเนื่องจากปัญหาด้านการบังคับเลี้ยวทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ โดยการ recall รถยนต์จากทาง Honda นะครับ มีตั้งแต่รถยนต์ที่ผลิตตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2025 หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda Civic Honda Civic Type R Honda CR-V Honda HR-V Acura Integra Integra Type S ซึ่งทาง Honda นะครับก็ได้ระบุว่าตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา ทางบริษัทได้รับการเรียกร้องเรื่องการรับประกันที่เกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวถึง 1328 รายการ โดยมีรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาถึง 1.7 ล้านคัน ในแคนาดา 240,000 คัน และในเม็กซิโกอีก 58,000 คัน ทางด้านของ The National Highway Traffic Safety Administration ก็ได้เปิดการสอบสวนเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวในเดือนมีนาคมปี 2023 และมีการยกระดับการสอบสวนในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งพบว่าชุดเกียร์พวงมาลัยอาจได้รับการผลิตอย่างไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดแรงเสียดทานภายในมากขึ้น และนำไปสู่ความยากลำบากในการบังคับเลี้ยว เกิดเสียงพวงมาลัยผิดปกติ หรือการบังคับเลี้ยวที่เพิ่มขึ้น และสำหรับการแก้ปัญหาจากการ recall นี้นะครับ ตัวแทนจำหน่ายจะมีการเปลี่ยนสปริงเกียร์ที่สึกหรอด้วยชิ้นส่วนที่ได้รับการปรับปรุง รวมถึงมีการอัดจาระบีเพิ่ม หากจำเป็น ซึ่งทาง Honda นะครับมีแผนที่จะแจ้งให้เจ้าของรถทราบภายในกลางเดือนพฤศจิกายน หรือผู้ขับขี่นะครับสามารถแจ้งต่อสำนักงานบริหารความปลอดภัยบนทางหลวงแห่งชาติ เกี่ยวกับปัญหาพวงมาลัยติดขัด ซึ่งในส่วนใหญ่นะครับมักเกิดขึ้นขณะขับรถด้วยความเร็วบนทางหลวง หลังจากขับขี่ไปได้ระยะหนึ่งสำหรับทาง Honda นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่าปัญหาดังกล่าว จากชิ้นส่วนที่ผลิตไม่ถูกต้องอาจจะมีการขยายขึ้นเมื่อสัมผัสกับความร้อน และความชื้นในสภาพแวดล้อม ซึ่งมีการตั้งค่าสปริงไว้สูงเกินไปทำให้แรงเลื่อนระหว่างชิ้นส่วนเพิ่มขึ้น และทาง The National Highway Traffic Safety Administration นะครับก็ได้เผยว่าเมื่อปีที่แล้วมีการได้รับรายงานอุบัติเหตุ 13 ครั้งที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้ รวมถึงผู้ขับขี่ 11 คนนะครับ ระบุว่าสูญเสียการควบคุมเนื่องจากไม่สามารถเอาชนะแรงบังคับพวงมาลัยที่เพิ่มขึ้นในชั่วขณะก่อนที่รถจะออกนอกถนน สำหรับในประเทศไทยนะครับก็ยังไม่มีข่าวว่าพบปัญหานี้ ซึ่งล่าสุดนะครับทาง Honda ก็เพิ่งได้เปิดตัว Honda Accord eHEV ในรหัส G11 ในประเทศไทย โดยใช้เครื่องเบนซิน 2.0 Hybrid iMMD ให้พละกำลัง 147 แรงม้า แรงบิด 600 แรงบิด 182 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้พละกำลัง 184 แรงม้า แรงบิด 335 นิวตันเมตร ซึ่งเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะได้พละกำลังรวม 207 แรงม้า แรงบิด 335 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งในส่วนของการบังคับเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS และระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัย โดยสนนราคาอยู่ที่ 1,529,000 บาท ไปจนถึง 1,799,000 บาท ตามรุ่นย่อย ซึ่งก็คิดว่ารุ่นนี้นะครับน่าจะมีการปรับปรุงในส่วนของระบบบังคับเลี้ยวแล้วนะครับ อีกทั้งยังไม่ใช่รุ่นที่มีในลิสต์จากทาง Honda อย่างที่เป็นข่าว หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.